คุณว่าศีลห้าเนี่ย ข้อไหนถ้าผิดแล้วจะพาศีลข้ออื่นพังไปด้วย อันนี้เป็นการเจริญสติในเรื่องของคำถามเรื่องศีลธรรมเนาะมาดูกันซิว่าคุณจะเลือกข้อไหนนะครับ หลายคนอาจจะมีคำถามที่แตกต่างกันออกไปนะครับ มันเป็นคำถามที่ผมเจอ ลูกดวงคนหนึ่งมาถามเป็นรุ่นพี่นะฮะมาถามว่าแบบเนี่ยอาจารย์รู้ไหมว่า ศีลข้อไหนถ้าผิดแล้วจะพาศีลอื่นพังไปด้วย คุณคิดว่าข้อไหนครับลองมาแชร์กันซิคุณอาจจะบอกว่าเป็นข้อ1ก็ได้นะครับ ข้อ1คือฆ่าคนฆ่าสัตว์ ฆ่าสิ่งมีชีวิตนะครับ ข้อ2อาจจะเป็นเรื่องของการลักทรัพย์ลักขโมย หรือข้อ3เป็นเรื่องของการผิดลูกผิดเมียนะครับ หรือข้อ4เป็นเรื่องของการโกหกพูดเท็จ ชักจูงหรืออะไรต่างๆที่เสียดแทงต่างๆนะครับ หรือข้อ5ก็คือน้ำเมานะฮะเมาไม้จนไม่มีสติ ข้อไหนกันครับ1 2 3 4 5นะครับ ในมุมของผมนะครับ ตอนนี้คอมเมนต์กันแล้วล่ะเนาะในมุมผมคิดว่าข้อ4เริ่มจากการโกหก ถ้าคุณมีเจตนาโกหกนะครับไอ้เรื่องเมามันตามมาง่ายๆนะครับ ข้อ3ก็จะตามมาด้วยนะครับ ข้อการขโมย การปิดบัง การฉ้อฉลอะไรก็จะตามมา แต่ข้อสุดท้ายมันยากสุดก็คือการฆ่าคนฆ่าสัตว์หรืออะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าข้อ4คุณเห็นด้วยหรือเปล่า ถ้าเห็นด้วยก็คอมเมนต์ ถ้าไม่เห็นด้วยก็ลองชี้แจงในมุมของตัวเองดูนะครับ ถ้าชอบคอมเมนต์กดแชร์เซฟคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ